ยินดีครับผมจน้องสุดที่ผมพบกับช่องมาแลงมาชมภาพเชองกรนนี้บรรยากาศที่ที่สำนักงานนะครับผมอยู่ยมสตีมไลฟ์สดไลทสดสีมองกานครับดี๋ยวนะนเข้ากันพร้อมแล้วนะครับอันนี้คือฟูรัมของขึ้นอย่ะคนี้ว่าถ้าเอาขึ้นมากคู่ดกันคืโดมีหลขาท่อนกยอบาสมน้อยกนไหลเ บ้าเฮ็ดกันได้ไมาเกิดอยู่งู่เียมาเห็นกันได้ถ้าไปลองเปล่งบรรยากาศนะครับผมของงานเมื่อนี้นะครับผมถ้าไปลองบรรยากาศโดยรวมนะครับผมเมื่อวานอาจารย์ดูที่นครอ่า nóc lồng, <tiếng> phân tiền, rù, chặt lồng, găng gông, tiền phân tiền, lẻ cành. Bởi vì hôm nay tụi tôi sẽ mang đến tiền, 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 น่ารักแล้ทสิจัดเป็นทีมรับบงครับพี่น้องครับพราฉะนั้นเท่ากับคือว่าขอแห้งพี่น้องคือว่าปลอบใจที่ทีมงานบอลเาเป็นรับเพื่อนเท่าขอพ้ายุ่มดีนะครับสิ่งของเท่ากับเสียหายไปหลายอย่างนะครับค่ะพี่น้องคือว่าปลอบขวัญปลอบใจนะครับ ปัตไทริงสดนแล้วก็ที่มารีจากอเบล700ขั government. ้นครับแล้วรามีบทเพลงที่อยากจะฟังไหมครับหรือว่าอยากจะให้เราขับกล่อมหรือว่าเราจัดเลยโอเค โย่ไปนะครับทีนี้ตามคำขู่แลคำขอที่คาดเขาว่เป็นกีเนกเอาคณะกรรมการมาบ้างเยอะมากคือเป็นสี่คน่ไ้สี่อ่ะตอนนี้ก็ร่างให้กรรมการเพิ่งเล่าอยทุมคนเหน่งเล่าเอแอร์น้ะครับเพิ่งรอบเม้าแล้วนะครับเป็นรอบอันนี้ก็สิเป็นรอบจะตามคำขอของแฟนเพลงต่อไปก็สิเป็นครับแบนก็สิเป็นการ โชพิเศษแมนครับวันนี้ำักไว้ก่อนแมนครับชพิเศษก่อนแมนครับจะตามขอวันนี้นะครับขอกาบขอุณไปยังพี่ลินนะครับสองพคะแนนอ้ขอบคุณี่รักไหนแม่พ่อ้องี่งก็ได้เพลงโอ้แม่พอน้องร้องงเสียงคนนี้แซกแกแซกาแซก ขอ้ยหอยมาเล้เลยอยมาอยมาเมาเอยมาเลยห้อยาอยมาเยม้้มอยาามมาม